บรรยากาศแบบนี้นานแล้วค่ะเพื่อนๆอ้าว
ไม่เอาตรงนี้ค่ะร้อนไม่เอาตรงนี้ร้อนค่ะ ม่วน
ไหนเบียร์หันมาสิ
ป้านวมโพสต์นะ
มาเดินตลาดนัดค่ะเพื่อนๆทุกคนตั้งแต่โควิดมานี่เป็นครั้งแรก
ลูกค่ะศูนย์รวมเมล็ดข้าวใช่แล้
ว้าวของกินเต็มเลยค่ะเพื่อนๆทุกคน ลูกชิ้นลักลูกชิ้นยักษ์
ว หรือว่าจะเป็นลูกชิ้นย่างลูกชิ้นทอด
กับเก็บภาพบรรยากาศ
ห้าบาทห้าบาท ไส้กรอกจ้า
นี่
กับน้อง
เดินเที่ยวงาน
ขนมเบื้อง ขนมโป๊งเหน่งขนมถังแตก
หลังจากโควิด ผ่านมาสองปีนี่เพิ่งครั้งแรกที่ได้มาประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆทุกคน
ได้เลยค่ะกับน้อง น้อง น้องมาม่าน้องวีวี
นกกระทาหั่น
มีปีกไก่ มีไข่ไร้กระดูกแหนมไส้อั่วชิ้นละห้าบาทโอ้เยอะแยะเลย
มี
อันนี้เป็นใส่เขย่านะเราไม่ได้เขย่าเองนะคะใส่เขย่าเออใช่แล้วค่ะหอยรอดจ้าหอยรอด
เที่ยวงานสวนสนุกนกกระทาหั่นค่ะเพื่อนๆ ว้าวเมนูโปรดนะคะเพื่อนๆนี่ปลาหมึกย่างเนี่ย
ไปอยู่ข้างไหนจ้า เวลาต้องต้องมา
กินไหมลูก
ต้องใส่กระป๋องกระป๋อง
กินปลาหมึกย่างกันไหม
อ๋อเราไปถึงแนะนำเลยนะคะร้าน
ว้าวว้าว
หน้าต่างนะนะ
พาลูกเดินเที่ยวสวนสนุกย้อนยุคค่ะ
ย่องแก่ทะเลยกิค่ะหรือว่าเป็นข้าวไก่ซอสเกาหลี
ว้าว
ซอสเกาหลีนี่เลย ใช่แล้ว
เจอของถูกใจแล้วค่ะเพื่อนๆนี่คือ ว้าวน่ารักจังเลย เราจะชอบประมาณนี้แหละค่ะเพื่อนๆทุกคน ว้าว โดราเอมอนค่ะเพื่อนๆ ขายตัวละยี่สิบค่ะเพื่อนๆมิกกี้เมาส์ ไว้น่ารักจังเลยอ่ะ สงสัยจะเสร็จแน่ๆเพื่อนๆเอ้ยของพวกนี้ยี่สิบบาทเหรอ น่ารักจังอ่ะ เนาะ นี่เอาไปใส่อะไรอ่ะ น่ารักสุดก็ มิกกี้เนาะเพื่อนๆทุกคน เดี๋ยวนะ หาก่อน เราจะแพ้ทางของพวกนี้ค่ะเพื่อนๆทุกคนเป็นคนชอบแบบนี้อยู่แล้ว แต่นี่คือตลาดนัดจะไม่มีหรอกค่ะหนุ่มๆ บี ที เอส เรามีแต่มิกกี้มินนี่โดราเอมอนค่ะเพื่อนๆว้าวน่าจะ น่าจะเสียตังค์ตรงนี้ค่ะเพื่อนๆทุกคน น่ารักจังเลย เอาไปฝาก เอฟ ซี เราดีกว่า ใครเป็น เอฟ ซี เราเราจะส่งไอ้นี่ให้ดีไหม ไว้น่ารักจัง ไอ้เขามีป้อนนมแพะด้วยค่ะเพื่อนๆทุกคน
จบแล้วล้างไม้ล้างมือด้วยนะครับแอลกอฮอล์มีนะ
ป้อนนมแพะ ว้าวมีแพะเก็บแพะมาฝากที่งาน
นั่งเลยครับยี่สิบบาทครับสามใบห้าสิบครับหนึ่งร้อยบาทแปดใบครับ
ตลาดย้อนยุค แถวแถวลาดกระบังค่ะเพื่อนๆทุกคน
นั่งเลยครับนั่งเลยครับยังทันอยู่นะครับ
ว้าย ดูน้องๆป้อนกระต่ายน่ารักจัง
เอากลางใบแล้วส่งเบอร์เลยครับยี่สิบบาทเท่านั้นอ่าตอนนี้หงเหลือกลมเดียวแล้วนะฮะหงเหลือกลมเดียวแล้วพวกสอยหงเลย
ว้าวว้าวมี มีก็อตเซเว่นด้วยมีลิซ่าด้วยอ้าวแล้วไม่มีหนุ่มๆบางทันเราเหรอเนี่ย
ดอกละตัวครับ
ว้าวว้าวมีพี่แจ็คด้วยมีพี่แจ็คด้วยค่ะเพื่อนๆทุกคน
สามดอกห้าสิบบาท มีรางวัลทุกดอกครับ
ว้าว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 มีใครอยากได้ไหมจะพาไปฝาก
จะปาแตกดอกเดียวแตกสองดอกได้เลยครับ
มีใครอยากได้อันไหนไหมคะจะปาไปฝากค่ะเพื่อนๆปกติเราจะชอบ
อยากได้พิซซ่าไหม
บี ที เอส ค่ะ บี ที เอส นี่มีแต่แบมแบมค่ะเพื่อนๆมีแต่ก็อตเซเว่น
ดอกละตัวครับสามดอกห้าสิบบาทครับ
ปาลูกโป่งแล้วค่ะเพื่อนๆ action ปาเลยว้าย จริงๆแม่ว่าแม่ปลาแตกโอ้โห โอ้ยมามาแม่จัดเอง โอ้ยโอ้มันมันขนาดนี้มันไม่แตก
บูมบอกแล้ว
คนยังไงวะ
โยนเหมือนเราตอนเป็นนักเรียนอ่ะเนี่ยเนี่ยรุ่นแปดยุคแปดศูนย์น่ะโยนเป็นอยู่แล้ว ถ้ายุคแปดศูนย์นี่ต้องโยนเป็น
ครั้งแรกในชีวิตเลย
อะไรเราเป็นนักเรียนเราต้องเคยโยน
ฟังจากฟังจาก
นะนี่โต
เออ
เฮ้ย
เออ
เฮ้ย
ได้
บอกไม่เคยโยน อ้าวได้หนึ่งตัว
ตัวไหนอ่ะ
แถวนี้แถวนี้เลือกเลยครับ
ว้าวเอาไปฝาก เอฟ ซี เรา
บูมเผลอ stop ไปช่วงหนึ่ง
เนี่ยแถวนี้แถวนี้แถวนี้เลือกได้เลยจ้ะ
โดราเอมอนไม่ได้ใช่ไหม
ไหนครับ ได้ครับ
ขายให้แม่หน่อย
สามห่วงห้าสิบเลยเร็ว ได้ครับ
นี่นะคะเขาปลาห่วงลกแม่บาวน่ารักอ่ะ
ไอ้ไอ้มังกรพ่นไฟหน้าปั๊ม
บาวน่ารักนะ
อ่า
ใช่เหรอ
เขาเรียกอะไรนะแม่
อันนี้น่ารักก็จีบาว
ฮะ
ก็จีบาว
ก็จีบาวอ๋อ
อ๋อจีบาว
อันนี้เต่าครับ
หน้าบาว เต่ากับโดราเอมอนอันนี้ซูเปอร์แมนก็น่ารักเอาไหนวะลูก
เอาเอาที่แม่ชอบแบบแม่เลือกเลย
ว้าว เอาเอาเต่าดีกว่า
เนี่ยมินนี่ป่ะมินมินนี่
ไหน
มินนี่ไม่ไม่น่าชอบ
อ๋อ อันนั้นก็ได้เหรอ
ได้ครับ
เอาเอาแม่เลือกก่อนแม่เห็นหน้าบาวยังว่าบาวมันคือตัวนั้น
ไหน
นั่นน่ะน่ะลองแม่เข้าไปเลือกก่อน
ได้หมอนข้างบาวก็ได้
มันหมอนบุก ล่าสุดเข้าไปแล้วนะคะ
ชอบตัวไหน
อยู่หยิบเลยฮะสามหกห้าสิบหยิบเลยพี่
ใหญ่เอาไปแจก เอฟ ซี
อ่า
ก็ได้ค่ะเขียวนี่แหละ
เดี๋ยวนะครับมาได้
ว้ายมามามาถ่ายให้แม่หน่อยลง TikTok ไม่ใช่เราต้องหมุนดึงเลยใครอยากได้บ้างเราจะส่งไปให้ เอฟ ซี เรา อ่ะ เพื่อนเพื่อน TikTok มีใครอยากได้ไหมคะกดอ่านหรือยัง
น่ารักอยู่นะอาจตั้งแต่
ใครอยากได้ไหมคะเดี๋ยวเราจะส่งไปให้ส่งที่อยู่มาได้เลย น่าจะส่งไปให้นิดอะไรนะที่จะมาบุญ
เอาใหม่ได้นะรอบใหม่ให้สี่ห่วงนะห้าสิบบาทรอบใหม่ให้สี่ห่วง
ว้าจริงเปล่าเอาไปแจกเด็กๆดีกว่า
นี่เดี๋ยวรอบใหม่ให้สี่ห่วงเลย โยนรอบใหม่ให้